สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่งาน Crypto Expo นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เราก็มาดูตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ที่ใช้ในการขุด Bitcoin นะครับ เป็นต้นแบบที่โอเคนะครับ ถือว่าตามหลักการกระจายลมได้ดีนะฮะการ airflow ลมได้ดีนะครับ แต่ก็อาจจะปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ เรื่องลมย้อนกลับเนี่ยนิดหนึ่งนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเขาก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นการกรองนะครับ กรองเอ่อความฝุ่นนะครับ แล้วก็กันฝนนะครับด้านบนนะครับ ถ้าทำหลังคาด้วยก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องทำช่องให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับเพื่อให้มันรองรับลมได้เพิ่มขึ้นนะ แต่ก็ต้องแล้วแต่ดีไซน์นะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเป็น ตัวของแผ่นกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตู้ control นะครับ ตัวนี้ก็เป็น control ตัวของพัดลมนะครับ พัดลม start stop นะครับ auto นะ ในการปิดเปิดพัดลมนะครับ แล้วก็เดินไฟด้านหน้าเป็นรางเหมือนเราเลยนะครับ แล้วก็ ตัวของสวิตช์นะครับ ซึ่งเดินแลนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตู้ไฟนะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็พัดลมด้านหน้าถึงสี่ตัวนะครับ นี่ก็คือเป็นต้นแบบนะตู้คอนเทนเนอร์ที่เราวางนะครับ รองรับประมาณหกสิบตัวนะครับกำลังดีนะฮะ ก็ต้องเพิ่ม Airflow ให้อาจจะที่บอกใหญ่ขึ้นก็คือสูงขึ้นมานะครับ สูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อรองรับลมให้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้ลมเนี่ยไม่ขาดนะ และอาจจะติดตรงแผ่นกรองแถวๆประตูด้วยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มช่องลมเข้านะ เพราะว่าการกรองลมเนี่ยมันทำให้ Airflow ลดลงเยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ด้านหน้า นะครับ พัดลมด้านหน้านะครับ ในการ ระบายลมร้อนออกนะครับ ก็ใช้พัดลมสี่ตัวใหญ่ๆนะพอแล้วนะครับ พอยังพอนะครับ แล้วก็มี oil cooler นะครับ จุ่มน้ำนะครับ เป็นตัวที่จุ่มน้ำนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนั่นเอง แล้วก็ ตัว air cool นะครับ ระบายความร้อน นะครับ ก็ถือว่าระบบนี้ใช้ได้นะครับ อ๋อ แล้วก็ โอเค <laughs> เดี๋ยว pause ก่อน pause ก่อน โอเค ก็ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรางปลั๊กไฟนะ ที่เข้ามายาวเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวพัดลมนะครับแผ่นพัดลมนิดนึงห้าสิบนิ้วนะครับสี่ตัวแผ่นเราก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้แผ่นกรองนะครับ แต่ของเราจะสูงสุดสุดตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับถ้าตู้เรานะครับเพื่อให้ Airflow ที่ดีขึ้น แล้วก็ตัวประตูนะครับ เราก็ใส่ตัวกรองเพิ่มขึ้นด้วย ให้ Airflow ลมเข้ามากขึ้นนะครับ ระบบจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็น main ไฟด้านบนนะครับ แล้วก็เข้าตู้ M เอ่อ เอ็ม ดี บี ด้านล่างนะครับ ย่อยไปนะครับ เรียงไปแต่ละจุดนะครับ ของเราจะรองรับ หกสิบ ตัวนะ อันนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ช่างมันนะครับ อ่ะก็เนี่ยนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยจะเพิ่มนะครับ ระบบเอ่อ magnetic นะครับ ในการตัดไฟได้แต่ละชั้น แล้วก็เพิ่มระบบกรองไฟนะครับ กรองไฟไม่ให้ไฟตกไฟกระชากนะครับ แล้วก็ตัวของอ่าระบบควันนะครับ detect ควันไม่ให้ตัวเมื่อเกิดควันขึ้นก็จะแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ระบบดับเพลิงนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเพิ่มเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของการ detect น้ำเข้านะครับ ก็จะติดตัว detect น้ำเข้าไว้ด้านล่างนะครับ ไม่ให้น้ำเข้าแล้วก็กล้องอินฟราเรดนะครับ จับความร้อนนะครับ เพื่อไม่ให้ตรงส่วนไหนของเครื่องตู้ร้อนเกินไปนะครับ
อ๋อห้องเซิร์ฟเวอร์
โอเคก็ประมาณนี้นะครับที่ตู้ที่เราจะออกแบบนะ ก็รีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Jay BitcoinMiner ครับ สวัสดีครับ